ปา
อันมาเดียว
เอาแม่นเบิ้ลปทุมราชบ่นี่
รอดูเด้อใครดูใน
เอ๊ะ
YouTube อยู่
โอ้วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะมาไลฟ์สดอะไรครับ
กาแฟครับผม
สวย
อ่าไร้สดอะไรครับ
ไลฟ์สดสวย
อ๋อ
ไร้สดสวย เพราะเป็นคนสดสวยและสดใส
นี่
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 วิธีการทักทายของอากับหลาน
โอ้
ตีแรงถือว่ารักมาก
ไป มันเจ็บ
ตีแห้งถือว่าหักหลาย
เขาสิว่าทารุณกรรมสัตว์
โห
โอ้ย
เดี๋ยวมันสิ
คือไฮแท้
เดี๋ยวมันสิมาติดติดแดงอีก
สีแดงใช่ไหม
โอ้มึงนี่มันใส่เสือคือกันแหม
ความรุนแรง
เฮ้ย
สีกับสีคือกัน โอ้
ใส่ชุดคู่อีกแล้ว
ห่วยเมื่อวานมีคนถามว่าพี่เสร็จงานแล้วกลับขอนแก่นเลยไหมวันนั้นขอนแก่นไหนอีก
เพื่อนเข้าใจ
อ๋อไม่ครับมีงานต่อไป้ซื้อ
นี่ครับ โอ เบิ้ลปทุมราชเป็น
เพื่อนเข้าใจว่าเป็นผู้ใดเนาะ
พรีเซนเตอร์
เบิ้ลเบิ้ลปทุมราชแล้วก็นุกธนดลเป็นพรีเซนเตอร์อ่า
อ๋อโอ้โห
พรีเซนเตอร์
วันนี้ถ้าสมมุติว่าทุกคนช่วยกันนะครับเรียกว่าพอถ้าวันนี้ปังไม่แน่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจอาจจะมีโอกาสได้ไลฟ์กับน้องนุกแล้วก็น้องเบิ้ลเอออยู่ที่กำลังใจ
โอ้โห
เร็วๆลูกใน
ของพ่อแม่พี่น้อง
YouTube ดึงคนก่อน
แล้วเราจะได้มารู้ว่า ใครเกิดมาเพื่อฆ่าเบิ้ลและนุกเอออ่าสามหนุ่มจะเจอความหล่อ
หรือว่าอันนี้ไปทางนั้นไหมตอนนี้พี่ๆกำลังจัดไป
ปกติทุกคนกินกาแฟไหมเอาดีๆ กินกาแฟไหมทุกคนนอนดึกไหมหรือว่าทุกคนช่วงบ่ายๆกินไหม
กิน กิน ก็กินผมเพิ่งกินมาเนี่ย
แล้วเพื่อน
อ่ะกินมาใช่ไหม
หนูบอกเลยนะ FC น้องอุ๋งอิงอ่ะ
คือ YouTube
หนูลงคลิปห้าทุ่ม
creator
คนดูเป็นหมื่นแสดงว่า
เอาดีๆนอนแสดงว่าเป็นคนนอน
แสดงว่าอะไร
สี่สิบคน
ดึก
มาก
ดังนั้นจะต้องกลับมาให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าเฟรชชี่เออให้ระบบเผาผลาญดี
นี่
ด้วยกาแฟโฉม เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้จัดกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอโปรต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวรอโปรจากอาจารย์น้ำ
มีโปรอุ๋งอิงไหมคะ
มี
ไม่ โปรอุ๋งอิงต้องพิเศษนะ
มี พิเศษเลย
โปอุงอิงโปยังไง
เอาเลยเอาเลยขึ้นไลฟ์เลย
โปรอุ๋งอิงคือสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดอุ๋งอิงกับพ่อโจ
เราขึ้นไลฟ์สักบ่ายสามสิบนาทีเนาะ
อ่ะได้
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวดึงคนจาก YouTube
อันนี้คือต้องต้องชื่นชมเลยนะ คือทำงานกับพ่อโจอุ๋งอิงทุกครั้งคือจะมาก่อนเวลา เป็นคนที่เป๊ะเวลาตรงเวลาแล้วก็เป็นศิลปินที่แบบ คือรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ดีมาก
นี่หนูใช้สองอันใช่ไหม
อันนี้ต้องขอชื่นชมเพราะเราเราทำงานกับหลากหลายคนเราแบบ เราได้เจอพ่อโจกับอุ๋งอิงมาโดยตลอด แม้ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดแม้ว่าจะเป็นที่ไหนเขาจะมีการเผื่อเวลามาเสมอ
ตรงเวลานะลูกอุ๋งอิง
พ่อนั่นแหละว่าตรงเวลาล่ะตรงเวลาตลอด
เอ้
เออ
เมื่อคืนดูพ่อมากี่โมง
ย อะไรเนี่ย
กาจ้า
บ่ายสองสี่สิบนะจ๊ะ
ไม่อันนี้หนูมาหอดตั้งแต่หุ่นบายหุ่น
ดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วให้มารอพ่อดีแล้วอย่าให้พ่อรอต้องมารอพ่อ
ลาเห็นพ่อผู้ใดไปขับรถไปหาพ่อนะ
อืม
อืม
มีรายการพวกพี่นี่แหละที่แกมาตรงเวลา
แล้วเดี๋ยววันเนี้ยอาจจะแอบขอ
เอามาเดี๋ยวไปก่อน
แอบขอของดีจากอาจารย์น้ำบารมีคเนศ
อ
เอื
ม
อ วันนี้มาถึงป้าเมืองทองแล้วสำหรับใครที่ดู YouTube อยู่ เดี๋ยววันเนี้ยจะได้เห็นอาจารย์น้ำพอได้ข่าวว่าอาจารย์น้ำเหมาโรงเออเหมาโรงภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วสำหรับใครอ้อโอ้ตื่นเต้นรอดู
ป้านี่ดินุกธนดลนี่ดิ
ธนนท์หล่อมาก
นี่ดิเออโอ้
โอ้ย
โอ้ย ไปทำลายเพื่อนเห็นเพื่อนผู้ดีกันเลย
เดี๋ยวผมลูกเดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
พี่หวาน
ผมว่าพี่คะเนตไงเขาไม่ไอ้วงม่วงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ เข้าเข้า
ไม่ยัง
เอามาให้การน้ำมันเยอะบาทเนี่ย
มีมีหอมทิพย์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโทษโทษโทษ
อยู่อัน อยู่ในโพสต์เด้นิกกี้
เกือบประมาณเท่ากันเนาะ
ฮะเล็กกว่าอยู่
เล็กเออเกือบเท่ากันก็ฐานฐานอันนี้วันนี้
ไม่องค์เท่ากันแหละแต่ว่าฐานใช่องค์เท่ากัน
อ่ารูปแม่รูปกับ
อืม
บ่มีแล้ว
คลิปวิดีโอปรากฏ
รูปโพสต์ไหมรูปข่อยโพสต์
เร็ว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 
จากแล้ว สิขึ้นไล่ก่อนใจเย็น
เฝ้า
เดี๋ยวรูปจั่งเอา
ปางนี้จะมีพระราหู ช้างเอราวัณสามเศียร
เดี๋ยวเสร็จแล้วให้อาจารย์เสริมบารมีให้
อืม
ผู้เหตุธุรกิจธุรกิจการงานไม่ธรรมดานะนี่อ่าพี่เบิ้ลก็กลับมาดังเพราะอาจารย์อีกนะเนี่ย
ปลา เจอ
ตอนนั้นตอนนั้นไงตอนนั้นมันหมดงานไปดิเจ้าเบิ่น
อ่า มิสแกนอะไรต่างๆ เนี่ยมาหาอาจารย์เยอะเลย หลายคนเลยศิลปินดารา
อืม วันนี้เราได้เจอตัว
อ่า ใช่ เห็นไหมว่าอาจารย์วันเวลามันก็จะมาเอง
ต้องโจ
ใช่
วันเวลาก็จะผมก็ลูกก็จะมา
ตัว
น้องจ๋ามา
มันถึงเวลามันก็มาครับ
ใช่ ใช่ พอไม่ได้ทำอะไรก็แค่กระดิกนิดเดียวก็มาแล้วถ้าจะมานะ
ครับ ครับ
เขาถึงวาระเขาเรียกวาระ
นี่ครับน้ำ
อ่ะสวัสดีคร
พระพิคัเนศครับ
บสวัสดีครับแฟนๆอ้าวโทรศัพท์ผมอยู่ไหน
ฮะ
มันอยู่ในรถบ่
อ่ะเอาเอาเดี๋ยวแชร์ก่อนแชร์ก่อน
อืม
มันนั่นได้ขึ้นอยู่มันยังหมุนอยู่สวัสดีล่ะ
ยังไม่ทันโหลดใช่ไหม
ครับ
พ่อหวัดดีแล้วเลย
สวัสดีครับ วันนี้อเล็กนะครับแอดมินกาแฟโฉมนะครับมาอยู่กับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพรวันนี้มาทั้งทีกาแฟโฉมต้องมีอะไรไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ
วันนี้เรามีโปรนะคะโปรโมชั่นวันนี้ปกตินะคะ
โฉมกาแฟโฉม
โสม
อันนี้เริ่มยัง
หนึ่งซองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะตอนนี้เขามี
อ่าโฉมโฉมโฉม
เริ่มเริ่มเริ่มยังเริ่มยัง
โปรค่ะ
ไปเรื่อยๆคน
หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าให้
เบิ่งสอง
ซอง
อย่า
คนแล้ว
ซื้อหนึ่งซองนะคะ
ให้ได้ยินหลายมันสินั่น
แถมอีกหนึ่งซองค่ะในราคาสองร้อยเก้า
มันเป็นการค้าขายนะปล่อย
อ่า
สิบเก้าบาทนะคะ
นั่นเลย ครับบอกดังๆนะบอกบอกตัวบอก
อ่า
ใครที่ดูไลฟ์สดไม่ทันเห็นคลิปนี้
ถาบอกบอก เอ่อมานะฮะ
เว้าแท้
ตามเพราะ
มานะฮะมานะฮะ
อีกแล้วเออ
อะไรครับเราให้แค่
อ่า
พี่น้องครับต้องมีอหยังดีแน่นอน
100 คน
อืม
นะครับ ต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับคืนนี้ครับ
นี่ครับ
เรื่องเดียว
ครับเดี๋ยวเราจะพิจารณาต่อ
นะครับ หมดแล้วหมดเลย
ไหล
ผู้
เรื่อง
ไหลเรือ
ใดเมืองคลิปนี้ถูกหวยครับ
เออมี
อืม
จังจังมักสัง
อืม
ถือถือเลขพะนะไปอ่า
ใครชมคลิปนี้ขอให้ถูกหวยครับนี่
โชคดีโชคดีแน่นอน
ใครอยากถูกหวยให้ชมคลิปนี้
โชคดีโชคดี อืม
อ่า
โชคดีแน่นอน
นี่
อ่า
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ใครอยาก
โชคดีแน่นอนโชคดีแน่นอน
แบบเมื่อกี้เลยแต่เป็นสั้นๆ
ไว้แชทหน่อยไว้แชท
มันยัง
อืม
มาแล้วค่ะ
ก็อยากว่าว่าว่าบังไว้เออ
พ่อแม่ FC จ้า สำหรับพ่อแม่ FC
แม่ม นี่แม่มันคืออุ๋งอิ๋งแท้นี่ตัวนี้
จ้า
ว่างานนะจ๊ะ
ได้ละได้ละได้ละ
มื้อนี้อีหลามี
นี่
ว้
โปรโมชั่นมาใหม่จ้า
หัวโตๆตัวนี้
าว
วันนี้นะคะปกติราคาหนึ่ง
ยิงมันยังบ่แม่นของที่
เออ
ซองนะคะ
เพิ่นนะ
ราคาปกติ 299 บาทค่ะ
นี่ครับอาจารย์
แต่ว่ามื้อนี้มีโปรโมชั่นพ่อลูกนะจ๊ะก็คือเรามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งซองได้หนึ่งซองนะคะ
โอ้ยคักแน่ครับพี่น้องครับ สายมู มีความเชื่อนะครับอาจารย์น้ำ
ในราคา 299 บาทค่ะ ฝากพ่อแม่ FC ฝากกัน่หลายๆในเด้อจ้าเด้อมือนี้มือเดียวอีหลีเลยจ้า
นี ปังแน่นอน หลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จนะครับก็จะ
เก่งมาก
ขอบารมีนะครับ
หัวลำโพงครับ
จากอาจารย์น้ำ
อ่า
ครับเมืองทองธานีนะครับนี่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีนี่
อิหยังก่อนเว้าให้นำแหน่
ฮะ
อิหยังก่อนอยู่ไสก่อน
บลูบลูอิมแพคบ่อิมแพคบ่
แพ็คอิมแพ็คอิมแพ็ค
วันนี้เรามาเสริมบารมีนะครับวันนี้
อิมแพ็คกับอาจารย์
มาเสริมบารมีกับอาจารย์น้ำนะครับนี
อ่า นี่
่
นะครับ
มาเสริมบารมีกับอาจารย์น้ำนะครับ เราก็เดี๋ยวประมาณบ่ายสามสิบนาทีเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอตอองค์อิงนะครับไปเจอกันที่ตอตอองค์อิงนะครับดูนะครับ
นี่ครับอาจารย์นำครับ มิสกองมิสแกนมานี่หมดเลยนะครับ วันนี้ถือว่า
วันนี้เราอยู่กับ
โอกาสดีของทีมงาน
ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้มา
ให้ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล
นี่เออ
นี่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มบ่าย
อันนี้ชื่อองค์พระ
สามสิบนาทีตอนนี้ก็บ่ายสองห้าสิบเก้า
พระเนตรนะครับ ปางนี้เนี่ยที่ส่วนใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย
นะครับอีกประมาณสิบนาทีตอนนี้กำลัง test หน้ากล้องอยู่ครับ
ใหญ่แล้วมันฝัง
ตอนนี้กำลัง test หน้ากล้องอยู่
เขียนชื่อนามสกุลเนี่ยแล้วก็หยอดเข้าไปในองค์นี้นะครับ เบิ้ลก็ร้องไว้ว่าฝากดวงเอาไว้ที่ปางหงทองก็คือแบบนี้
มาแล้วจ้าพ่อแม่ FC จ้าสำหรับพ่อแม่ FC ที่อยาก
นะครับเป็นการเสริมดวงนะครับก็ให้พูดชื่อนามสกุล
จอยนะจ๊ะเนาะหรือว่า
พูดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
แบบเป็นแบบ
แล้วก็พรที่ขอหรืออะไรที่ติดขัด
คนแบบมากินจุกจิกแบบกินนั่นกินนี่
ให้มองที่ตาท่านนะครับเขาเรียกว่ามองที่พระเนตร
กินตามเวลาสินะจ๊ะสามารถสั่งอันนี้ได้เด้อจ้าเด้อกาแฟนะคะ
นี่นะครับ
กาแฟนี้
ขอพรนะครับ
ซอยให้จอยอีหลีค่ะพี่น้อง
อ่า
แต่สิบอกในราคาแต่หนึ่งซองสองร้อย
อ่า
นะถ้าถูกหวยวันนี้
เก้าสิบเก้าบาทเด้อจ้าเด้อแต่ว่ามื้อนี้มันมี
อ่า
ก็
โปร
แล้ววันนี้ก็
จะร่วม
โมชั่น
ร้องลั่นเลยพ่อบอก
พ่อลูกนะจ๊ะ
เนาะ
ก็คือ
ถ้ามาถูกหวยก็วันนี้ก็คือเป็น
ซื้อหนึ่งแล้วแถมหนึ่ง
มาที่นี่
โชควันโชค
นะคะในราคา
วันเฮง
เราจะมาโชคดีที่นี่
299 บาท
ใช่ครับ
นี่
ฝากในเด้อจ้าพ่อแม่ FC
แล้วก็ FC ที่
ตามกันแล้ว
ชมคลิปนี้
นี่นะจ๊ะ
ขอให้มีโชค
ก็จะโชคดี
บ่ฮู้แหละว่ามีเวลาซื้อทันบ่แต่ว่า
ก็
ผมว่ามี
อืม
บอกนะครับ
เอา
มีบอสโจ
มีห้า
ออกมา
อ่า
เออ
มีห้า
เอ้ยนี่
สำหรับผมนะ
อ่า
เนี่ย
เออสำหรับผมว่ามีห้า
อันนี้เนี่ย
บอกคือบอกไปสา
มันบ่ายไหนแล้วมันซื้อทันไหมล่ะบ่รู้เด้อ
อาจารย์เป็นหมอดัง
เอ้า
จะมาเครียดแต่แบบที่นี่
ลืมไป อาจารย์น้ำก็เหมา
บอกใบายสามไหม
ตามกันมา
จะไปหาอยู่ไสบัดนี้เอา
ดีกับว่าเรามาก
ครับ
ครับ
ขอให้
ครับ
สุขๆมันๆน้ำกันสุขสุขคนนะครับเด้อแปดเก้าสองโอ้ขอให้มา
อะไรอะ
โอ้
เฮา FC เฮาจังซี่น่ะถ้าปกติบ่แม่น FC นี่ก็
ต้องสั้นๆ ต้องสั้นๆ
บ่บ่บ่
สองเหรอ
สั้นๆเดี๋ยวเราจะลืมสั้น
ได้ขนาดนี้
ไม่รู้แล้วแต่พ่อพ่อแม่แม่ FC จะเห็น
ๆไม่ไม่ไม่ต้องให้ทุกคนพูดตามเลย
ฝั่งนั้นเป็นพี่หลากับพี่อเล็กนะครับ
ไม่อธิบายน้องจับใจความ
พี่อเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีคร
พ่อโจจะจะฝากให้คลิปมาซอยหลาซะก่อน
ับโอ้เจอกันอีกแล้ว เนี่ยมาซอยหลาเนี่ย
เอ อ
เร็ว
หลาทำคลิปอยู่เนี่ย
บ่รู้หน้าที่เลยเห็นบ่
ให้พอโยนคนไปปุ่นก่อนบ่บ่ถึงราคาแต่บ่ถึงราคามันสิ
โอ้ยอย่าฟังมา มาซอยหลาบอกก่อนหลาบอกบ่เป็นนี่
ปิดกัน เออเออเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวบอก
แต่นี่หลาเก่งแล้วนะ เนี่ยช่วงหลังก็คือเก่งเก่งมาก
ลาสิได้รับงานเองเลยเด้คันพ่อ
เฮ้ย เอาสิ
มาเร็วๆ
บอได้เด้อบอได้เด้อต้องพอลูกคู่กัน
เออ
หาตัวเจ้าของมันเก่ง
แหมโหดแท้
อ่ะมาเดียวจับให้พ่อเนี่ย
ครับยัง
มาพ่อโจข้าวเดียว
บ่บ่บ่
เร็วๆ
มีแต่เรียกกัน
เร็วพ่อโจ
เอาพอโจเรียกคนจาก YouTube เดี๋ยวจะมา TikTok ติดใจ
อ่ะหมายถึงว่า
มาเว้าช่วย
มันยังที่มันเดียว
อัน
กัน
ไปทายที่โต
นี้เป็นคลิปไปก่อนเนาะ
เอาไปคลิปไว้ก่อนครับพ่อ
เดียวไปแบนมา
อ่า
อ่ะพ่อยืนก่อน
คือแบนหนักกา
อะไรยังไงนะอ่ะโปรโมชั่นอะไรบ้างเอา
เอา
ก็คือ
บีบมา
โชคมันสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นภาษาอีสานก็ได้พ่อแบบมันจะใช้พวกคำว่าอ้วนว่าผอมอะไรไม่ได้เราใช้คำว่าจ่อยอย่างเดียวอ่ะใครอยากจ่อยตอนนี้มีโปรโมชั่นพ่อลูกกาแฟโฉม
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวอีก 10 นาทีจะขึ้นไลฟ์แล้วนะครับฝากพี่น้องเข้าไป
ปกติเนี่ย 299 บาท
ติดตามที่ต่อต่ออุ๋งอิ๋งนะครับ
แต่วันเนี้ยพ่อโจกับอุ๋งอิงมาทั้งที